ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการตรงนี้เองไททัน โอเค มา รับฟังคำประกาศต่อไป กดปุ่มนี้ปุ่มนั้นแล้วก็ปุ่มนี้อีกทีนึงแล้วก็ปุ่มนั้น
มันไร้ประโยชน์ที่จะทำให้เปิด
เรียบร้อย
Full Position ให้มั่นใจนะว่าจะเปิดมันจริงๆนะไม่ลองก็ไม่รู้ล่ะสิ
คำเตือน
ได้เวลากดเปิดแล้ว
มันมาแล้วหนีแล้ว สวัสดี พวกนี้ นี่นะโซน่าไททันนี่รับนี่ไปให้แม่สมภาทางเลยเหรอ แกทำอะไรกับเพื่อนของฉัน แกเนี่ยต้องสู้และอัพตัวตัวกับฉัน
อย่าเข้ามานะ
เอาละแก พวกโถส้วม
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่มันอะไรอ่ะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอ๊ะ
เอาละกลับไปที่ฐานโดยด่วน
ขอบคุณมากเลยนะไททัน ผมต้องไปแล้วเฮ้ย
โอเคฉันรับทราบแล้ว เอาละจะมีโถส้วมมาไหนมาอีก
สวัสดี ฉันจะกิน
ไอ้ไต
แก
แก
ไททันต้อง
งั้นเหรอ
เอง
ตายแล้วล่ะไงล่ะไตไท
ไอ้ ฐานนะนะแก
นี่แน่
ทัน ฮ่าฮ่ารับนี่
โอ้ยด้านหน้าทำ
นี่
ไป
เพื่ออะไรฉันทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บด้วย
แน่ เป็นยังไงบ้างล่ะ
นี่แน่เอ้ยเอ้าฟ้าหายไปไหน
ว้า
ไอ้แล้วตายอีกจะทำไม
แล้วอ่ะไม่นะเพื่อนจ้า
แกไอ้ไตไททันต้องตายแล้วล่ะ
เฮ้ยฉันเผลอยิงเพื่อนตัวเองไปทำไงดี
นี่แน่ฮ่าฮ่า รับนี่ไป
ฉันอยู่นี่ไง
อะไรนะคุณอ่ะ ไปนะนายยิงฉันทำไมอ่ะ
หัวของแกน่ะ ไม่ควรจะอยู่ที่ปากของแกด้วยซ้ำนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่าจะจัดการแกได้แล้วล่ะอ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 ่ะ
เอาล่ะพวกเราไปชนมือกันหน่อยป่ะได้เลยเพื่อน
ณ ฐานทัพพวกโถส้วม The Empire
พวกเจ้ารู้หรือยังว่าไอ้พวกไททันเดี๋ยวนี้ไปอัปเกรดแล้วนะ ถูกต้องใช่ไหม
ค่ะพวกเรารู้อยู่แล้วครับท่าน ถ้าพวกแกรู้อยู่แล้วว่าเบื้องหลังพวกมันอัปเกรดอยู่พวกแกก็ยังแพ้นะ
พวกเราทำมันไม่ได้นะครับท่าน
ไร้ประโยชน์จังเลยพวกแกล้มเหลวกับความ ไทเอ็มไพร์ ไงก็ตามเถอะพวกแกมีทางแก้กับความผิดพลาดของพวกแก มันเป็นเวลานานแล้วที่จีแมนเนี่ยถูกกำจัดและมันถูกเอลิแอนจับตัวไป นำมันกลับมาซะ
แต่ท่านมันเป็นไม่ได้แล้วนะที่พวกเราจะบุกไปที่ฐานทัพของเจ้าเอลิแอนตอนนี้น่ะ
ยังไงพวกก็ตามพวกแกต้องทำให้มันสำเร็จไม่อย่างนั้นพวกแกทั้งสองคนเนี่ยจะต้องได้รับบาดเจ็บตลอดไป อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
รับทราบครับเจ้านายงั้นผมไปก่อนนะ
เฮ้ย ช่วยไม่ได้ ต้องรีบจัดการมาแล้ว
การทดสอบ Skibidi เนเน
พวกแกปล่อยฉันไปนะเว้ยปล่อยไปเดี๋ยวนี้เลย
ครั้งที่ 61
เอาละที่เหลือฉันจัดการเองไอ้โถส้วม
นี่แกคิดจะทำอะไรน่ะฮะ
ส่งอาวุธมาเลย เอาละ ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวนะนั่นมันอะไรนะอย่าบอกนะว่า
เอาละพร้อมแล้วจัดการได้เลยเพื่อนเอาละเจ็บนิดหน่อยไม่เจ็บมากๆหรอกนะ
เลย อย่าแทงเข้ามานะเว้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะสวัสดีเพื่อน
สวัสดีเพื่อน
เฮ้เราจะต้องไปทำอะไรต่ออย่างนั้นเหรอเพื่อน
เอาล่ะยอดเยี่ยมเลย
ในที่สุดก็ทำสำเร็จแล้วเฮ้ย เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะด้านนอกเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปด้านนอกเอง ฐานทัพอยู่ในอันตราย
เอ๊ะด้านนอกนี่มีอะไรนะเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
เอาละผู้เขาไม่หลอกโดนผีหลอกวิญญาณล้อเขาไปโดนเซ่ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอฐานทัพมันแล้วสินะ
ไม่ได้การแล้ว
กดปุ่มนั้นซะ
เกตทารังซินิมาแมน
มีใครเรียกข้าอย่างนั้นเหรอ จะต้องไปจัดการอะไรกันเนี่ย
เอาละเอ๊ะนั่นควันอะไรนั่นน่ะ
สวัสดีไอ้หัวกะโหลกเอ้ย ไอ้พวกกระจอกแบบนี้เนี่ยฉันจัดการไม่ยากนะ
เฮ้ย น่าขำสิ้นดีเลยไททันอย่างนั้นเหรอดีแน่ฉันก็ว่าเหมือนแกได้เหมือนกันนั่นแหละเตรียมตัวตายซะ
ถ้างั้นก็คงจะต้องจริงจังแล้วสินะ